สวัสดีค่ะ พิณนะคะ พิณเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ และเป็น Energy Healer ที่สามารถช่วยเหลือให้คุณเก่งภาษาอังกฤษได้อย่างภาคภูมิใจเลยค่ะ วันนี้นะคะมากับ อี พี สอง ค่ะ ตอนขึ้นเครื่องบิน คุณจะพูดภาษาอังกฤษยังไงนะคะสำหรับสถานการณ์นี้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่คุณน่ะได้นั่งอยู่บนเครื่องแล้วค่ะ แต่คุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสัมภาระของคุณค่ะ คุณจะทำยังไงดีคะ คุณต้องการจะรู้ใช่ไหมคะว่าคุณจะเก็บสัมภาระของคุณได้ที่ไหนใช่ไหมคะ คุณก็ถามได้ง่ายๆสั้นๆนะคะ คุณถามว่านะคะ Where could I keep my baggage อ่า Where could I keep my baggage อันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นง่ายๆเลยค่ะ Where could I keep my baggage นะคะ หรือ luggage ก็ได้ Bag- baggage จะเป็นกระเป๋าที่สัมภาระที่อาจจะใบเล็กกว่า แต่ bag แต่ luggage จะเป็นกระเป๋าสัมภาระที่ค่อนข้างจะใหญ่ ส่วนใหญ่กระเป๋าสัมภาระที่ใหญ่ก็มักจะไปไว้ที่ใต้เครื่องเนาะ จะไม่ได้เอาขึ้นเครื่องมาด้วยนะคะ อ่า ทีนี้เนี่ยตัว ตัวคำศัพท์ก็คือเวลาเวลาถ้าเกิดตัวปกติเนี่ย เราถ้าเกิดท่านใดไม่ทราบนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ย Air Hostess นะคะ Flight Attendant ไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะ เอากระเป๋า ยกกระเป๋าให้คุณทุกท่านนะคะ เพราะว่าแขกผู้โดยสารเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าถ้าท่านมีแรงพอไหวท่านสามารถเอากระเป๋าเนี่ยขึ้นใส่ชั้นชั้นวางข้างบนได้เลย หรือว่าชั้นล่างใต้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 ที่นั่งของท่านได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ไหวท่านเป็นแบบเป็นคนแบบมีมี the handicap person หรือว่าเป็น the, the elder person นะคะ แปลว่าคนสูงวัยหรือว่าเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเนี่ย คุณสามารถเรียกให้ flight attendant นะคะ มาช่วยคุณได้นะคะอ่ะทีนี้ ตู้อ่าตู้ตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> ที่เก็บที่เก็บของนะคะที่อยู่บนหัวเรานะคะ ในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ เรียกว่า the over นะคะ the overhead compartment นะคะ the overhead compartment เพราะฉะนั้นนะคะ steward และ air hostess อาจจะบอกคุณว่า you can keep it uh, in the overhead compartment นะคะ on your head something like that นะคะ แล้วก็ uh, under the seat นะฮะ under the seat ก็คือแบบไว้ข้างใต้ใต้ใต้ที่นั่งนะคะ ก็จะได้สองที่เป็นหลักนะคะ เวลาขึ้นเครื่องบินนะคะ แล้วก็ เวลาคุณขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องบินเนี่ย มันจะมี flight ที่บางทีเนี่ยมันต้อง transfer flight นะฮะ transfer flight อันนี้คือ trans ขอโทษค่ะ transfer flight ก็คือเป็นเที่ยวบินที่เป็นการมีการเปลี่ยนที่เปลี่ยนอ่าเป็นการต้องหยุดพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปที่ใหม่นะคะ อันนี้เขาจะมีการเอา luggage หรือ baggage ของคุณเนี่ยไปเปลี่ยนเครื่องให้โดยอัตโนมัตินะคะ คุณไม่ต้องไปยกอะไรนะคะ คุณไปรอรับทีเดียวตอนถึงสถานถึงถึง destination ถึงที่ที่หมายปลายทางเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีความรู้เกี่ยวกับแค่นี้เกี่ยวกับกระเป๋าสัมภาระนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะเก็บกระเป๋าไว้ที่ไหนพูดว่าไงคะ Where could I keep my baggage please นะคะ หรือ จริงๆแล้วมันมีคำว่า backpack ก็ได้ backpack จะเป็นเหมือนกระเป๋าเป้ ถ้าคุณถ้าคุณหมายถึงกระเป๋าเป้ แต่ถ้าคุณหมายถึง suitcase suitcase ก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าเก็บเอกสารนิดนึงเป็น briefcase เป็นกระเป๋าเล็กๆ แต่ luggage จะจะเป็นอ่า baggage จะเป็นกระเป๋าที่เล็กลงมาหน่อย เป็นกระเป๋าสัมภาระทั่วไปนะคะ เคยเห็นกระเป๋าล้อลากใช่ไหมคะ กระเป๋าสัมภาระล้อลากเล็กๆอะค่ะเรียกว่าอ่า baggage นะคะ แต่ถ้าเกิดกระเป๋าเป็นแบบ อ่าเป้เนาะเป้แบบแบบคุณแบบ backpack เลยนะคะก็ก็เรียกว่ากระเป๋า backpack นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พิณขอเหมือนเดิมค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยความสุขนะคะ เรียนรู้ด้วยตัวท่านเองเป็นที่หนึ่งเสมอนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ